มะอาชันตปหิตาธัมมะอาชันตารัมมนาธัมมะปหิตากาธัมมะอนิปัสสนาสาปนิคาธัมมะอนิคัสนาปนิคาธัมมะ ปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย โอปนิสยปัจจโย ปุเรชาลปัจจโย ปัจฉาชาลปัจจโย อาเสวนาปัจจโย อัมมปัจ
เพิ่นก็สิเคลื่อนศพเคลื่อนร่างของ คุณแม่เพ็ง เคลื่อนร่างของย่าเนาะพี่น้องเนาะ ออกไป นี่เพิ่นก็ขนของลงไป
ครับมาซอยกันเด้อนะครับลูกหลานผู้ชายเฮาแข็งแรงนะครับ มาเก็บเอาของต่างๆลงไปนะครับ
ขนของต่างๆขนของต่างๆลงไปนะ
ลงไป มีหลายอย่างอยู่นะครับทั้งหลายเก็บไปใส่รถก่อน นะครับ
เด้อีพ่อแล้ว
เต้าหลานเหรียญเขาอยู่ใส่แน่นะครับ
ก่อนที่เขาสิย้ายร่างของย่าไปที่วัดเนาะพี่น้อง
มาซอยกันนะครับมาซอยกัน เอา รถถอยมาใส่นะครับนะครับเพื่อเดี๋ยวนำไปทางวัดนะครับ เอามายกซอยกัน ไม่ต้องถอดก็ได้ยังว่าวัดรองเท้าสายผ่าสบงอยู่ที่ข้าง นะครับผ่าบางสกุลนะครับ
ขนของ
ถือว่า ที่ไปน้ำกันนี่ละ เอา เออหอบผ่าไป ยางมาเลยใส่รองเท้ามาลอดไม่ต้องถอดดอกมันเวลาถอดออกแล้วแต่ยางยากที่เก่า
เปิดแล้วสิ้นแล้วย่าเพ็ง พี่น้อง
อ่า เอาไปมาแต่ละมื้อ อ่ามันถืออะไรครับให้ลูกหลานลูกถือเอา เอา อ่านี่ประทัดแขกจุดเออโมเดอร์พี่น้องนะครับผู้ใดถือประทัด
อันนั้นนี่ล่ะเจ้าบ่วานนั่นไปนำบ่
จุดเอื้อนพี่เอื้อนน้อง มาวันนี้ก็จะร่วมกันไปส่งสการแล้วนะครับ
ล่าง ไอ้นี่ถอยก่อน
ครับ
เด้อแม่เอ้ย
ชยันโตโพธิยามุเลสักยาลังนันติวัตโนเอวังตวังวิตโยโหหิจยันสุจยมังกะเลอปาลาทิปะพันลังเกเสเกสาปะพุทธานังอาปังปะตัวปะโมจติสุลักขาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโลสุโมโหตจะสุเยตังสัมมาจาริสุปทากิลังกายกรรมังวาจากรรมัง
ดอกไม้ก็เตรียมไว้พร้อมสามเณรไปลุกย่างมานี่จูง คุณยายขึ้นสวรรค์เด้อสามเณรนะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ ร่วมกันไปนำกันนะครับ ไปส่งสการยายนะครับเพื่อเอาบุญนะครับไปส่งสการก็ได้บุญนำกันเด้ผู้ใดบ่ไปบ่ได้บุญนำ
จ้า จับ เน่จับ
ญาติสนิทมิตรสหายของคุณยายเพ็งนันทวงศา ในนามเจ้าภาพ ขอกราบเรียนเชิญ นะคะ อนิสงส์ สังขารคนมันแผ่ได้ทุก มีทั้งสุขเขาคนเท่านี้ มาต่างเป็น ยังเป็นยังเห็นหน้า
ร่วมส่งย่าขึ้นสวรรค์นำเด
ต่างขึ้น้มาพัดตา
อพี่น้อง
ฝากความหักไว้ไปแล้ว บอกต่อคืน แฟนจะสะอื่นแม่เอาขึ้นกัน
เวียนรอบเวียนรอบเมม สาม ตรง งานยามสวรรค์เด้อพี่น้อง
พบไม่น้องขอความ ความผูกพัน แม่ขันใจ ภายในเจ้าค่ะ ขอกราบขอบคุณผู้มีเกียรติ ที่ท่านรักอันนี้ กราบขอโทษหลาย
นี่นี่ว่า เน่เน่เน่ เอาศพย่าขึ้นไปข้างบนแล้วพี่น้อง เปิดแล้ว คนก็มางานหลายเด้พี่น้อง คนมางานย่าหลาย มีแต่คนฮักคนแพงเราแหละ สิเป็นเณร
ค่าของคนมิใช่นับเพราะทรัพย์มาก หรือนับจากรูปลักษณ์สูงศักดิ์ศรี หากเกิดจากคุณงามและความดี ผลงานที่จรรโลงให้โลกไพบูลย์ เกิดมาเพียรก่อสร้างความดี แก่เฒ่ากุศลมีสองบ้าง เจ็บป่วยพยาธิมีถ้วยคณา ตายแต่กายชื่อดังทั่วฟ้าดินสลาย ผมจะได้นำเรียน ขั้นตอนพิธีปฏิบัติให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้กราบร้องนะครับเห็นใจท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับให้ คณะลูกหลานของคุณยายที่เราได้เตรียมไว้นะครับบริการท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับ เพื่อบรรเทาความร้อนนะครับวันนี้กราบร้องเห็นใจทุกท่านด้วยกระผมจะได้นำเรียนนะครับพิธีขั้นตอน ครับ หลังจากสามเณรแล้วนะครับขอเชิญแม่ขาวแม่ชีเด้อนะครับรดน้ำศพคุณยาย นะครับเพื่อ เบิ่ง คุณยายนะครับเป็นเพื่อสุดท้ายหลังจากนั้นจะเป็นคณะลูกๆหลานๆสามี นะครับเตรียมไปเลยนะครับ ครับเตรียมไปเลยนะครับหลังจากคณะสงฆ์แล้วคณะฝ่าย แม่ขาวแล้วเป็นคณะ ของ ลูกๆหลานๆของคุณยาย นะครับกล้องต่างๆอุปกรณ์ บันทึกไว้นะครับในย่ามที่คุณยายยัง บ่ทำการประชุมเพลิงนะครับเพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก นะครับ ครับโดยเฉพาะมื้อนี้นะครับก็มีท่านผู้มีเกียรตินะครับหลายหลายหมู่บ้าน หลายตำบลนะครับทางบึงเกลือของเฮานะครับทางบ้านบ่อแก้วหนองเท่า นะครับหนองเท่ากับว่างหลวง ท่าบ่อหนองคุณมันบานะครับไส้ขาวหนองแป้นก็มานะครับเพื่อ ส่งดวงวิญญาณของคุณยายนะครับเป็นมือสุดท้าย ครับขณะนี้ พระฝ่ายสุสงฆ์นะครับสามเณรผู้บวชจูง และแม่ขาว สวัสดีครับท่าน ครับท่านพยาบาลบ้านหนองคุณนะครับงานหลาย นะครับ ท่องใสไพโสภากับหลายครับ งาน ไปทุกงาน ครับมื่อนี้ก็ท่าน